เอาชมพูมะเมี่ยวเสียบเียเติบโอ้ไอเป็นคนเสียบน้องเป็นคนส่งต่อแตดแต่ผลทนห่วงกันก่อแต่มือ ฟังฟังฟัง <S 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 อ้าวสบายดีสบายดีเด้อสวัสดีพี่น้องฝั่งไทยแล้วก็สบายดีพี่น้องฝั่ง,งลาวเด้ออ้าววันนี้อยู่ที่เฮือนจันทร์ทองใบเนาะมาบินน้ำเพลินแล้วก็ว่าจะมีน้องห้องมาอัดเพลงเนี่ยวันนี้ก็ามากันประมาณสี่คนเนาะมาหาอาจารย์ทองใบพี่น้องจอกเดีนี่ก็ได้ นีดีมีกาหัวหน้าพนหัวหน้าโตเนาะได้มาติดแต่ขับรถใหญ่เพอดี้่ะพนเนาะอันนี้จะเป็นป่าทุเรียนบริเวณอมหอบเลยก็จะเป็นบ่อนฝนอยู่เนาะเดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งอยู่ในเพอดีพี่น้องเลยไปอมีกาจะเป็นบรรยากาศหาเฮือนอันนี้ก็จะเป็น,ปน,นมหมักนี่พี่น้องเลย

โอ้ลำบากดีหาดลำบากดีพี่น้องเลยอ่ะสักแก้มตื่นเลยโอ้ยน้องแก้มนี่ตื่นแล้วตื่นแล้วน้องแก้มยูคอมเมนต์เมย์คุณได้ดีเยอะอาหลอกบึงสวนรณก็ เออเดี๋ยวพาเราตื่นเชก่อนพี่น้องเลยเน่มาแบกแม่แม่เม่ใหงายหน้าแดงเกลือชักเลยมอก็ได้ใจชงเลยมันหอนเนาะตกใจมันเป็นเม่ข่อยได้บรรยากาศอ้อมหอบรถสองตัวเพื่อนีเป็นเป็นยังเป็นือ่โอ้เอาวางนี่เลยบอลนี่ ร้องรถได้เพื่อนหนึ่งซื้อรถใหม่เป็นดอกเป็นหมากอเลยเนาะทุเรียนทุเรียนไทยเอ้ยหมากมีไทยนี่นี่จะเป็นภาพบรรยากาศอ้อมหอบเพื่อนพี่น,นอ้องผู้สนทุเรียนเต็มเลยพี่น้องเลยมาเห็ดเบียกสวนทุเรียนเนาะโอันนี้จะเป็นดอกมาได้นี่นี่มันเป็นดอก เป็นดอกแล้วเขาจะป,ปัดดอกมันให้มันติดกันเนาะมันจะแตกเป็นหมากพี่น้องเงยอืมหลายขักไต้บอลมันอยู่กวางควงไหมผมน่าไก่ผมพ,พี่น้องเลยเห็นไหมไก่เต็มเลย ลูกอยายอย่างเนี่ยนีู่้ใดไอยากกินเนาะอยากกินเยากนอนคือเก่าคือเก่าอยากเด่นอยากเดิแปงอยากเนลงแร้อ็เดินแปงกะไ อกันอู้น้องแก้มหายจุ้ยนบุ้งอยกินดหรอคะนี่ทานเมามันไก่กินเด็ดเพ่เมาชมพู่มะเหมียวเฉ็บเชี่ยบบุ้งคุณไปถ่ายต้นกูนมีต้นมันด,ด,ดีกว่าต้นมันนั่นน่ถ้ากันำแหมงกินได้พี่น้องกินได้

หาน้ำไม้มาดิไปเจมสมพูแล้วไปหาน่ำไม้้บาดนะเบิ้งกันว่าสิมานมมาหน่อยมีเบดบ่อนพันยนะสบายล่าบาดดีลบากดีสบาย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 ดีว้ยนี่นีบายดีนุนาก็จะบดนเนาะปวดทกตื่นอนเนาะอารมณ์อารมณ์บ่อดีบัดด้เข็ดยังแก็บว

này bắt ngọn này, đang đỏ. <laughs> Để thải con lắng này nữa. đây. cứ chụp là mai này. Mân mình mới chắc co

โคนต้นมันสุ่มเลยเอ้านี่นี่ ได้ไหมสูดแล้วสนล้อ มะคุงมะระกอมาเขาป่าตวนลี้ยงเามาืองกูเดียวมาว้านบอามัานกว่าเขาอยอเอ้าวไงนี่หนึ่งแหน่งยะจากมาัานมามัานแล้วนี่พี่นอ้องไอ้นี่เห็น ว่าแล้วม,มันต้องได้จักหนบนเขามานี่นะนี่ไงน,นี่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 เยอย่ารอเขานี่สียามาซับเอาตัดเอาเลยนะตัดเลยมาไปไม่ใช่ฮึ่มฮึม เดิบเติพี่น้องไอือี่ได้สายนี่ไปป่าต้ไหมนก่กันได้นาำโอเคยวไปรอเขาอยู่เฮือนพอแ้ละสิเกตเจอ ผักหุ่งซุปไปรอ้ที่บ้านพูเนาะเราอยู่เฮือนร่ออยู่เฮือนโอ้ยมะเขือหือมะเขือเหลืองโอหลายเด้ธรรมาดาเท้นี่เนาะ คงฝากจากปากซอยนแล้วมาแล้วมาบ้านนักห้องเฮานีดังได้ได้่ายูชอวได้เลยบาเพีงใหม่ฮานอไหม่มาบันทิมาชม่านี่ได้หนึ่งน้อม่ได้จังได้ตอนนี้แล้วหน่บัตอนนี้เลยะได้บ้านฮือนี่ ตกองเรียบร้อยเด้อโยแแ็กนำประสศกลาตั้งแต่วานนี่บ่ทําไมวะอะไรบ่ทําไมต้นซับซื้อนึ่งแล้วเอาติดตามเด้อพี่น้องเด้อลนุมนาวพัดมาหัวใจสะทธานเดี๋ยวบังดอกจันทร์บานเต็มท้องทุ่งนา ปี่อนมีน้องเคียงคู่ห่วงกันสัญญาเก็บดอกจานอยู่กลาง่งนาหนิดหูกาดาใต้ต้นดอกจานแต่เดือนกุมภามีนามีสามีจอยน้องบอเห็นใจคนคอย มม่ตื่นเต้นหรอวะเนาะตื่นเต้นอยู่อ้าวม่วยก่าขึ้นเวทีใหญ่ห้านขังละบอเลาะบอเลาะเอออาเอาขอฟังเนยขอฟังเลยเอาฟังฟังฟังนั่น ต้นฉบับก็คืออาจารย์หน่อยไปพู้ไทยคนเนาะไี่หนเนาะเฮาซอยกันปูไอเป็นคนเสียบน้องเป็นคนส่งต่อแต่แต่ฝนทนห่วงกันก็แต่มื่อเน้นองจพงพาดมันรวม กงทันกันก็ได้ภับรวมภับรวมฝนตกภาพรวมพี่น้องไงเอ้าสำหรับคลิปนี้เนาะขอลาไปก่อนพี่น้องไง้พอกันใหม่คลิปหนาเนาะขอเก่าเขาว่าสบายดี